สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ มาพาทำ ดาวนะครับ ตัวนี้ทำจากใบมะพร้าว เวลาแห้งแล้วนี่มันจะไม่ทนนะครับ นะ เราก็เลยได้ ใบตาลนะครับ ใบตาล ได้มาแล้วนะครับเหลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับแล้วเรียบร้อยใบตาล นะ ดูนะครับ คือใบตาลเนี่ยเราจะใช้ สี่เส้นนะครับพับครึ่ง พับครึ่งแบบนี้นะครับ สี่เส้นนะเนี่ยพับแบบนี้ก่อนนะครับ พับไปก่อนก็ได้ จะได้ถนัดนะครับ พับไป ปึ๊บพับไปครับ ใช้สี่เส้นนะครับ พอพับเสร็จแล้วนะครับได้สี่เส้นนะครับ สี่เส้นแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ ผมจะจับทีละสองอันนะครับ เริ่มแรกครับ จะทำอย่างนี้ก่อน นี่เลย นะ อันที่สองนะครับ ก็กลับด้านครับ กลับด้านแบบนี้ครับ แบบนี้เลย มันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเนี่ย ก็สอดเข้าตรงนี้ครับ นี่ปลายสองอันนะครับก็จะสอดเข้าตรงบ่วงตัวนี้นะครับ นะ ปึ๊บ ก็ให้มันอยู่ในบ่วงนี่ เสร็จแล้วก็ดึงนะครับดึงแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้แล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ต่อไปนะครับ เราก็เริ่มด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้นะมองเห็นไหม ตัวนี้ก็พับตรงนี้ก่อนนะครับนี่ พับลงมา หมุนครับหมุน แล้วก็พับลงมาครับนี่ เสร็จแล้วด้านนี้นะครับ เราก็จะสอดเข้าตรงนี้นะครับนี่เข้าตรงนี้นะ สอดเข้ามา ดึง ก็จะทำการล็อกนะครับล็อกแล้ว ล็อกเป็นเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับ ล็อกเลยนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเมื่อล็อกแล้วนะครับ ให้กลับด้านครับ ให้พลิกกลับด้าน เมื่อกี้เราสอดล็อกตรงนี้ครับ เราจะพลิกกลับด้าน นี่ มองชัดไหม ชัดไหมครับด้านนี้นะ เอาด้านนี้สิด้านนี้ ปึ๊บปั๊บ ถ้าหากว่ามันไม่ถูกด้าน มันจะไปต่อไม่ได้สังเกตดูเราเช็คได้เลย มันไปไม่ได้ครับ อันนี้น่าจะ ผิดด้านนะครับ เอาออกก่อน เอาออกก่อนนะ นี่ เอาออกใหม่นะครับ เอาออกใหม่นะ ด้านนี้นะ เราจะลองพับด้านนี้ดู ด้านนี้ดูนะ ด้านนี้ดูนะครับ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ เหมือนเดิม ทำเลยลูกทำเลย เด็กๆก็ฝึกเลยลูกฝึกเลย ลองกลับด้านใหม่นะครับ กลับด้าน กลับด้าน นี่ กล้องก็มีตัวนะนะครับ เรามาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ นี่ได้แล้วนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่ม พับอย่างนี้นะ บิดอย่างนี้ก่อนนะครับ บิด แล้วก็บิดกลับคืนครับ บิดกลับคืนอย่างนี้นะ บิดกลับคืน บิดกลับคืนแล้วก็พับ มันจะเป็น นี่ครับ พับเป็นเหลี่ยม นี่นะ ก็จัดดีๆให้สวยๆนะครับ ให้มันเป็นเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนมาเรื่อยๆครับ หมุนมา บิดกลับหลังก่อนนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ บิดกลับหลังให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ก่อน นี่เลย แล้วก็หมุนกลับนะครับ หมุนกลับ หมุนกลับด้าน คือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลย เนาะ หมุนครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม บิดออกด้านนอกนะครับ บิดออกด้านนอกขวามือนะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็บิดกลับคืน บิดกลับคืนแบบนี้ เหมือนเดิมนะครับ นี่ มันก็จะเป็นสามเหลี่ยม ครับ
เริ่มใหม่กันเถอะ
<laughs> เอามาต่อกันนะครับ ต่อกันนะครับ อีกสุดท้ายนะครับ รอบนี้นะครับ รอบสุดท้ายของตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าไม่ทันนะครับ ก็ ย้อนกลับ ไปดูนะครับ ทีละขั้นตอนนะ เนี่ย แบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บได้แล้วนะ ต่อไป รอบนี้มันได้แล้วนะครับ เราก็ จะพลิกกลับด้าน มาทำด้านนี้ต่อนะครับ เพราะว่าด้านนี้ยังไม่ทำใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมก็พับกลับคืน เป็นสามเหลี่ยมนะครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วก็บิดกลับคืน นี่บิดกลับคืนแล้วก็ดึง ดึงอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จัดให้มันสวยงามครับ จัดให้มันเป็นเหลี่ยมดีๆนะครับ เป็นเหลี่ยมดีๆ หมุน บิดกลับคืนมานะครับ ปึ๊บ เหมือนเดิมเลย ทำแบบเดียวกันนี่แหละ ซ้ำๆนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหม หมุนครับ หมุน ปึ๊บ แล้วก็เหมือนเดิม บิดกลับคืน ถ้าไม่บิดจะไม่ได้นะครับ บิดมันจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ มันต้อง นี่ นี่เลย นะ ถ้ามันเส้นเท่ากันมันจะสวยครับ ตัวนี้มันเส้นเล็กเส้นใหญ่ หมุนรอบสุดท้ายของด้านนี้ครับ ต้องบิดออกนอกนะครับ ออกนอกเสมอ ออกขวามือเสมอนะครับ ขวามือเรา ปึ๊บ กลับด้านนะครับ นี่ ดึง นี่เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เมื่อทำครบทั้ง 4 ด้านแล้วนะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ หมายถึงรูปดาวนี่ครบ4ด้านแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เอาเก็บด้านนี้ดีกว่าเนาะ ปึ๊บ จะเก็บแบบนี้ครับนี่ บิดแล้วก็สอดกลับคืน เส้นแรกนะ เส้นแรกก็บิดกลับคืนแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หมุนนะครับ เหมือนกันนะครับ โค้งเข้าใน แล้วก็สอด ถ้าทำถูกลายมันนะครับ มันก็จะไปง่ายเลย มันก็จะไปตามลายมันแบบนี้นะครับ เก็บ มองชัดไหม หมุนไปครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บ นี่ จะเป็นแบบนี้ ครบยัง นี่ ตัวนี้ก็ครบรอบสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ นี่เลย นี่คือเก็บด้านนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวที่เกินนะครับ ก็จะใช้กรรไกร ตัดออกนะครับ ตัดออกนะครับ ใบตาลมันจะแข็ง แห้งทนนะครับ เห็นไหมได้แล้วนะครับ ได้ดาวด้านนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะเก็บด้านนี้ครับ เก็บด้านนี้เราจะบิดกลับคืนนะเราไม่ม้วนกลับมาอย่างนี้นะเราจะ ทำกลับหลังครับกลับหลังแล้วก็หมุน ไปที่เดิมครับ คือจะยกให้มันสูงขึ้นนะครับ นี่เลยปึ๊บ เราจะยกให้มันสูงแบบนี้นะครับ สูงแบบนี้ปึ๊บ เหมือนกันครับ บิดโค้งนี้นะ แล้วก็กลับคืนอย่างนี้นะครับ นี่เลย ก็ จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับตัวนี้จะยกสูงเพื่อทำจูม ทำเป็นจูมนะครับเห็นไหม จะแตกต่างจากข้างล่างนะ มา ดีมากดีมากเลย นี่เลยนะครับ พูดเลย รอเปิดเครื่องรอ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือด้านสุดท้ายนะครับ ทำอย่างนี้นะโค้งแล้วก็บิดนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าเรา เข้าใจแล้วนะครับมันก็จะทำง่าย ถ้าเส้นมันเท่ากันมันก็จะดูสวยงามนะครับเห็นไหม เสร็จแล้วครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านนี้ นะ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะตัดใช้กรรไกรตัดออก นี่เห็นไหม ปึ๊บตัดออกครับ ตัดออกครับ ทำให้มันตรงๆนะ ตัดออกนี้ นี่เสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะได้ดาว เอาไว้ประดับ ในงานต่างๆได้นะครับเนี่ย นี่จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้คือก้านใบมะพร้าวกับก้านตาล นี่ ก้านตาลจะดูสวยงามกว่านะครับเวลามันแห้งแล้วเนี่ยมันจะทน มันจะไม่ยับ มันจะคงรูปเดิมเลยนะครับนี่ครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ได้เยอะๆแล้วก็ทำเป็นโมบาย <laughs> ได้นะครับเนี่ย นะครับ โดยใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับก็ในพื้นที่ถ้ามีก็ใช้ใบตาลนะครับไปตัดมา ผมไปตัดมาจากต้น เล็กๆมันนะครับต้นสูงขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะครับเอาต้นเล็กๆก็ มาปรับใบ เอากรรไกรตัดใบแต่งใบให้มัน มีใบเท่ากันนะครับมันถึงจะออกมาสวยงามนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม